ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านจัดสรรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ บ่าวแอบังเอิญได้เห็น เฮือนเฮือนหลังหนึ่งเนาะก็เป็นเฮือนน้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จักคนแล้วก็อยู่กับไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ เฮือนหลังนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จักคนเนาะว่า อาศัยอยู่กับไผแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันกับบ่าวแอเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขึ้นนะจนน่ะแต่ นั่นแหละนั่น
มีคนอยู่อยู่บ่นี่เนาะเฮือนนี่
โดย
อยู่กับไผน่ะ
อยู่ผู้เดียวเลย
เอออยู่ผู้เดียวบ่
เอาเด้อ
อือ ขออนุญาตขึ้นเฮือนนำเด้อนี่
โดย
อ๋ออยู่จักคนนี่นะคือสามคนพุ่นน่ะ
อยู่กับหมูเลยอยู่กับหมา
หมู่บ่
โดย
เออ
ขึ้นมาอยู่น้ำเพิ่นซื่อๆดอกนี่ครับ
อ่าลงลงลงมาก่อนเด้อเจ้านะ
ว่าใช่เนี่ย
เออเออ
อะไรอยู่ผู้เดียว
เออ หมู่เนาะบ่แม่นว่า
โดย
หมู่เนาะบ่แม่นว่าญาติพี่น้องเนาะเอ้ยบ่แม่นเอ้ยอ้ายเอ้ยน้องเนาะ เออ
มาลิ้นซื่อ
มาเล่นเนาะ โอเค โอเคสบายดีได้เด้อ มันคือย้อนย้อนแสงครับวะเจ้ายับเข้าไปในพุ่นเด้อ
มาดิ
โอเค ชื่อจังไดเนาะอ้ายเนี่ย
สิบแปด
ชื่อแป้นเนาะ
โดย
อายุเท่าไหร่อ้าย
สิบแปด
สิบแปดเดี๋ยวเด้อยับเข้าไปอีกค่อยคือฮ้อนเด้อวะ <laughs> โอเค เป็นจังไดซุมื้อนี้มีอาชีพทำมาหากินจังไดเนาะอ้ายเนี่ย
ทำมากินไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
บ่ มีที่มีทางมีไร่มีนาเป็นของตัวเองอยู่บ่เนี่ย
บ่มีเลย
บ่มีเนาะ
โดย
อืมอยู่โตคนเดียวเลยบ่เพราะ
โดยพ่อแม่ก็ตายนะตายหมด
พ่อแม่ตายหมดเนาะอืมซุมื้อนี้อาศัยอยู่นำไผน่ะ
โดย อันนี้ก็อยู่ดินเขาเลยใส่
อาศัยดินเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม ญาติพี่น้องเด้ปะลุงป้าน้าอาก็มีบ่
บ่มีเลย
บ่มีเนาะ
โดย
มีหรือบ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลยเนาะอืม
โดย
มีลูกมีเมียแล้วบ่หรือจั่งใด
ยังเลย
ยังบ่
โดย
อายุเท่าใดแล้วนะ
สิบแปด
โอ้ยบ่คิดว่าอยากมีเมียบ่ <laughs>
มีไปเอาแล้วทุกๆอย่าง
เออ อยู่นี่นานนะบ่อ้าย
โดย
อันนี้เฮ็ดเองบ่เรือนน่ะ
เฮ็ดเองอ่ะ
อืมเฮ็ดดนแล้วบ่เนี่ย
โดย
ทางเทิงก็ยังบ่นั่นเนาะ
โดย
ยังคือกลางคืนได้ยังน้ำหมอกมันตกลงบ่นั่นบ่เย็นบ่
เย็นอยู่เป็นเนาะมีนะ
เย็นเนาะ เออ ก็บ่อนเพิ่นอยู่ก็ประมาณนี้เนาะก็เป็น ด้านข้างก็เป็นฝาฝาไม้ไม้หยังไงนะ
ให้วิก
อันนี้เนาะอืม อันหนึ่งข้าวเหนียวก็มี ส่ำนี้เนาะถ้วยถ้วยบ่วงจะมีอยู่บ่เนี่ย
บ่มีนะ
หม้ออยู่หม้อแกงก็เออคือขึ้นไว้สูงแท้
โดย
ฮะ คือไว้สูงแท้เนาะอืม อยู่ว่าแล้วก็สายโสดเนาะอยู่แบบง่ายๆสบายๆเนาะ
โดย
อืม บ่มีการมีงานหยังเฮ็ดเลยบ่ซุมื้อน่ะ
บ่มีเลย
บ่มีเลยบ่
โดย
อืม เพราะว่ามันไปไสก็บ่ได้เนาะโควิดเนาะ
เออ
อืม บ่คิดอยากได้เมียบ่
บ่คิด
ฮะ บ่คิดเลยบ่ อืม แต่แป้นพื้นแป้นหยังก็ มันเจ้าไปเอาไม้นี่มาได้ไสซั้น
ขอเขาแล้วเนี่ยมาบีบ
ขอเขาเนาะ เวลานอนบ่เจ็บหลังบ่
เจ็บแล้ว
เจ็บเนาะ
โดย
อืม ก็มันเป็นไอ้พวกเศษไม้เขาเนาะไอ้เนาะ
โดย
อืม บัดทีนี้เรื่องข้าวอยู่ข้าวกินเด้กินอยู่ไสเนี่ย
หากินทุกนี่เลยนะ
อืม
กินเลย
หาขอเอาบ่หรือจั่งใด
โดย
ขอเนาะ แต่ก็ในแถวบ้านนี่ก็บ่มีงานมีการหยังเฮ็ดบ่
บ่มีเลย
บ่มีเลยเนาะ คือว่า สวนวอกสวนวิกอิหยังก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ อืม แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ผ้าห่มผ้าห่มก็มีเท่านี้เนาะ
โดย
เออ ย้อนว่าไปหาทำงอกทำงานอยู่แถวอื่นก็บ่ไปบ่เคยไปบ่หรือจั่งใด
ไปบ่ได้แล้วตอนนี้โรคโควิด
เออไปบ่ได้นะว่า
หากบหาเครียดนี่แหละเอาเขา
เออแต่ไป ก็พอได้อยู่บ่กบเขียดก็ได้
โดย
พอได้อยู่เนาะอืม ไปแลกไก่อยู่บ่บ้านไปแลกหรือว่าแลกแถวบ้านนี่บ่
ถ้าบาทเนี่ย
อืม
ขอ
ได้มื้อละจักโลน่ะ
แต่ก็ถ้วยหนึ่งสองถ้วยพอได้
พอได้กินเนาะ
โดย
สิ กุ้มจักมื้อน่ะ
บ่มื้อนึงนะ
มื้อหนึ่งเนาะอ๋อตื่น
หาไปได้อีก
เออตื่นเช้ามาก็ไปไปหาอีกเนาะ
โดย
อืม เพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าหนาวหน้าหยังเนาะแต่ว่าหลังคานี่หยังเจ้าเฮ็ดเองเจ้าบ่
โดย
หลังคามันนี่นะ อืมแต่ว่าทางทางเทิงได้ไสแต่มันบ่พอบ่หรือจั่งใด <laughs> อืมมันบ่พอเนาะทางเทิงเนาะ
โดย
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่สิโยอยู่บ่ได้เด้เนาะอืม
ลมแห้งๆก็มันพัดเอาไปหมดแล้วแหละนี่
เนาะ
ตัวมงนี่ไปหมดแล้วแหละ
พ่นไปอาศัยเงินเขาอะไรอยู่เงินเขาอะไร
เออ เออช่วงหน้าฝนอาศัยเรือนเขาเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
เออบ่ย้านเพิ่นว่าบ่เนาะอืมแต่ว่ามีแต่เอาเชือกหรือว่าอันตอกเนาะมัดนี่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าด้านข้างเพิ่นก็เอาผ้าห่มเก่าเนาะผูกแล้วก็น้ำกินน้ำใช้เด้เจ้าใช้อยู่ไสนั่นนี่
ยังตักมันห่วยพุ่นละ
น้ำห้วยเนาะ
โดย
อืมไฟฟ้าก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
เอาหยังจะส่องซะโคมบ่หรือเอาหยังอืม
โดย ก็หาตะบอกตะบองตัวมันก็
เออ แต่มีแต่อยู่นำหมู่นำคู่นำบ้านนำเมืองเนี่ยเนาะ
โดยมันก็ดินอาศัยดินเขาละ
อืม ใส่ดินเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
บัดสมมุติยามนานี่ก็มันเป็นไร่นาเขาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืมเขาสิบ่ไล่หนีบ่
อันนี้ก็ไปละ
ไปเนาะสิไปอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะอ้อแต่ก็อยากมีเรือนใหม่อยู่เนาะ
โดย
อยากมีเรือนใหม่เรือนชานแบบอยู่ดีๆเนาะเผลอๆอาจถ้าได้เรือนชานใหม่ก็เผลอก็ได้เมียนำก็มีเนาะ
โดย
<laughs> อืมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรอบๆเรือนนี่เด้อ
โดย
โดยๆๆโอเคโอ้แต่ข้อยย้านบันไดนะข้อยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บันไดเพิ่นก็น้อยๆหนึ่งเนาะ
ไม่วิกไม่
เออเอาเป็นไม้วิกไม้หยังเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิพาเบิ่งเรือนบ่อนเพิ่นอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นเรือนชายโสดเนาะเพิ่นก็อยู่คนเดียวมาก็หลายปีแล้วเนาะก็ยังบ่มีครอบครัว คือพ่อแม่เพิ่นก็พากันเสียชีวิตหมดแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็อาศัยดินเพิ่นอยู่เรือนชานเพิ่นก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นตาสงสารอ้ายเพิ่นหลายเนาะก็เทิงๆมันหลังคามันก็ยังบ่พอนำเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากเราได้สอบถามเรื่องราวของเพิ่นก็ของอ้ายเพิ่นก็เนาะก็เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้าเนาะก็อาศัยอยู่ผู้เดียวก็ดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีคือพ่อแม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงหมดแล้วเนาะก็เหลืออาศัยอ้ายเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะคือเรือนชานเพิ่นก็เท่าที่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวของเครื่องใช้ก็มีเท่าที่เห็นอยู่ในคลิปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นตาสงสารอ้ายเพิ่นหลายเนาะก็เพิ่นก็อยู่โตคนเดียวอาศัยดินเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิไล่หนีมื้อใดก็บ่ฮู้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ